สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ YouTube ช่อง สาระดีกีฬาดัง Top Sports Insight ช่องที่ไม่เคยพลาด ไม่เคยพักทุกประเด็นร้อนของวงการกีฬา พร้อมเสิร์ฟสาระบันเทิงและวาไรตี้แบบครบเครื่องจัดหนักทุกวันวอลเลย์บอล ฟุตบอล บาสเกตบอล หรือกีฬาไหนบนเวทีโลก ถ้ามีประเด็นเด็ดเราไม่ปล่อยผ่านแน่นอนครับ ติดตามให้ไว กดไลค์ให้แน่น แล้วเปิดการแจ้งเตือนไว้ให้ดี เพราะคุณกำลังจะเข้าสู่โลกของกีฬาแบบลึก แบบลึก แบบลึก มัน และไม่เหมือนใคร
ท่านผู้ชมครับ วันนี้เราพาทุกท่านมาที่สนามแข่งขันในเมืองสุราบายาประเทศอินโดนีเซีย บรรยากาศในฮอลล์นั้นร้อนระอุไม่แพ้อุณหภูมินอกสนาม เพราะนี่คือศึกวอลเลย์บอลหญิง U ยี่สิบเอ็ด ชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า รอบจัดอันดับ เก้าถึงสิบหก คู่ที่ทุกคนรอคอย สาวไทย ดวลเดือดเจ้าภาพอินโดนีเซีย เสียงเชียร์เจ้าบ้านกระหึ่มตั้งแต่นักกีฬาลงสนามส่งเสียงดังกึกก้องลั่นสนั่นฮอลล์ นี่แหละครับ แมตช์ที่ทั้งสองทีมไม่มีคำว่าถอย เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร เรามาติดตามกันครับ
รายชื่อนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงไทย U ยี่สิบเอ็ด ชุดที่ลงสนามในแมตช์นี้ หมายเลข สิบ กาญจนาศรีสายแก้ว หมายเลข หก ทิพสุดาบัวหลาย หมายเลข สิบสอง วลิศลาศรีทาเลิศกัปตันทีม หมายเลข สี่ ขวัญนภัสนวลวัน หมายเลข สิบเจ็ด ภัทราวดีคำนวณ หมายเลข ห้า กนกพรแสงทอง
เซตแรกเปิดเกมมาดุเดือดมากครับ อินโดนีเซียเดินเกมรุกหลากหลาย พยายามกดดันด้วยการตบทำแต้มสลับหยอด แต่สาวไทยเราก็ไม่ยอมง่ายๆ รับเหนียวบล็อกแน่น จังหวะสวนกลับทำได้คมมาก กลางเซตทั้งสองทีมต่างเล่นได้ดีทั้งสองทีม โดยอินโดนีเซียเป็นฝ่ายขึ้นนำจนมาช่วงท้ายเซตทีมไทยคุมจังหวะได้ดีกว่าทำแต้มไล่จี้อินโดนีเซียเจ้าถิ่น
สุดท้ายครับเด็กไทยไล่แซงในนาทีสำคัญปิดเซตแรกไปได้แบบสุดมัน ยี่สิบหกต่อยี่สิบสี่ ขึ้นนำก่อน หนึ่งต่อศูนย์ เซต และนี่คือสถิติเด่นในเซตแรกคุณผู้ชมจะเห็นว่าเซิร์ฟเอสทีมไทยทำได้ สาม ครั้ง อินโดนีเซีย หนึ่ง ครั้ง การตบทำคะแนนอินโดนีเซียมากกว่าหน่อย สิบสองต่อสิบเอ็ด แต่ไทยเรามีบล็อกที่เหนือกว่า ห้าต่อสี่ และได้แต้มจากข้อผิดพลาดคู่แข่งเท่ากันที่ เจ็ด แต้ม ถือว่าเกมนี้เปิดมาแบบสูสีจริงๆครับ
เข้าสู่เซตที่ สอง คุณผู้ชมครับ คราวนี้สาวไทยของเรามาดีกว่าชัดเจน เปิดเกมด้วยความมั่นใจ ฝั่งอินโดนีเซียเริ่มมีปัญหาในการขึ้นบอลแรก เด็กไทยเราเล่นกันอย่างมีระบบบอลแรกแม่น เซตไปหัวเสาหลังเสาได้หมด ทำให้ตัวรุกของเรามีทางเลือกเยอะ แม้อินโดนีเซียจะพยายามไล่แต่เกมรับของเราวันนี้แน่นจริงๆ ปิดทุกมุมตบ สุดท้ายสาวไทยปิดเซตที่ สอง ไปด้วยสกอร์ ยี่สิบห้า ต่อ สิบเก้า ขึ้นนำ สองต่อ ศูนย์ เซต สร้างความกดดันให้เจ้าภาพสุดๆ ครับ
เข้าสู่เซตที่ สาม คุณผู้ชมครับ อินโดนีเซียพยายามฮึดสู้ต่อหน้าแฟนๆ ในสนาม เสียงเชียร์นี่ดังสนั่น แต่สาวไทยก็ยังนิ่งกว่า เปิดเกมแบบไม่ให้คู่แข่งได้ตั้งตัว ตลอดทั้งเซตสองทีมผลัดกันทำแต้มแต่ไทยคุมจังหวะได้ดีกว่า โดยเฉพาะเกมเสิร์ฟและการรับตบที่ทำได้เหนียวแน่นทำให้เรายังรักษาระยะห่างอยู่ตลอด ท้ายเซตอินโดพยายามเร่งเกมไล่มาใกล้ แต่เด็กไทยไม่ยอมให้แซง ปิดเกมด้วยสกอร์ ยี่สิบห้า ต่อ ยี่สิบสอง ก็เป็นอันว่าสาวไทยของเราเอาชนะไป สามต่อ ศูนย์ เซตแบบสุดมัน ส่งอินโดนีเซียพ่ายต่อหน้าแฟนๆ ในบ้าน
สถิติทีม ไทยทำแต้มรวม เจ็ดสิบหก ต่อ หกสิบห้า ไทยตบทำแต้ม สี่สิบ ต่อ สามสิบเก้า บล็อกไทย สิบเอ็ด ต่อ แปด เสิร์ฟได้แต้ม ห้า ต่อ หนึ่ง ความผิดพลาดคู่แข่งไทยได้ ยี่สิบ อินโดนีเซียได้ สิบเจ็ด ผู้ทำคะแนนสูงสุด ไทย วริศรา ศรีไทยเลิศ สิบเจ็ด แต้ม ขวัญนภัสนวลวัน สิบเอ็ด แต้ม อินโดนีเซีย มาฮูเซ่ สิบห้า แต้ม ซีเยโรมิทา สิบสี่ แต้ม สถิติทักษะการเล่น Match Skills รับตบ dig ไทย สี่สิบห้า ต่ออินโดนีเซีย ห้าสิบสอง รับเสิร์ฟ Reception ไทย หกสิบ ต่ออินโดนีเซีย หกสิบห้า เซตบอล ไทย เก้าสิบสอง ต่ออินโดนีเซีย เก้าสิบหก
และนี่ก็คือภาพรวมของเกมที่สาวไทยเราคว้าชัยเหนืออินโดนีเซีย สามต่อ ศูนย์ เซตในบ้านเขาแบบสุดมัน ทั้งเกมรุกเกมรับครบเครื่องจริงๆครับ แต่คุณผู้ชม ชัยชนะในสนามก็เหมือนการจุดไฟในโลกโซเชียล เพราะหลังจบเกม แฟนวอลเลย์บอลชาวอินโดนีเซีย เวียดนาม ฟิลิปปินส์ ออกมาคอมเมนต์กันอย่างดุเดือด คอมเมนต์อะไรกันบ้าง เราไปฟังกันครับ โดยเราจะไปฟังเสียงจากฝั่งวอลเลย์บอลอินโดกันก่อนว่าเขามองเกมนี้กันอย่างไร
คอมเมนต์แรกเลยครับ กล่าวไว้ว่า เคยนำห่างถึง ห้า แต้ม แต่โดนไทยไล่แซงจนเสียโมเมนตัมหมดเลย เหมือนทีมเราจะแพ้ทางไทยเรื่องสภาพจิตใจก่อน ทั้งที่แมตช์อื่นๆ อย่างกับอิตาลีเรายังสู้ได้สนุกสูสี หวังว่าเจอเกาหลีใต้ครั้งหน้าจะกลับมาสู้ได้อีกครั้ง สู้ๆนะ การูด้าปุตรี มอบชัยชนะเป็นของขวัญวันชาติของเราให้ได้
แล้วก็มาถึงอีกเสียงจากแฟนบอลอินโดที่พูดกันตรงๆ แบบไม่อ้อมค้อม ก็โดนทั้งเวียดนามกับไทยกดเหมือนกัน จะมาบอกว่า U ยี่สิบเอ็ด ดีกว่าชุดใหญ่ได้ไง ที่จริงก็ไม่ต่างกันหรอก ฟังแล้วก็แอบจี๊ดแต่ก็เป็นมุมมองที่หลายคนเห็นตรงกัน
อีกคอมเมนต์ก็สะท้อนปัญหาอย่างชัด สภาพจิตใจมัน drop ไปก่อนแล้ว แปลกนะ เวลาสู้กับทีมยุโรปที่ตัวสูงใหญ่กว่า กลับยังบล็อกได้ดี ตบได้คม แต่พอเจอไทยกลับไปไม่เป็น นี่แหละครับคุณผู้ชม เรื่องของใจมันสำคัญพอๆกับเรื่องฝีมือในสนามจริง ๆ
มีแฟนบอลอีกคนมาแบบขำๆปนเสียดาย เซตแรกนำห่างไปไกลแล้วดันโดนแซง ฮ่าฮ่าฮ่าเรียกได้ว่าเจ็บปนขำ แต่ก็สะท้อนว่าการรักษาความได้เปรียบในเกมยังเป็นจุดที่อินโดนีเซียต้องแก้ไขด่วน
คอมเมนต์นี้ที่มาพร้อมข้อคิด เห็นไหมวอลเลย์บอลมันไม่ใช่คณิตศาสตร์ที่เอาผลจากแมตช์หนึ่งไปคำนวณว่าชนะอีกทีมได้ แค่ชนะเซตจากอิตาลีไม่ได้แปลว่าจะสยบชาติเอเชียอื่นได้ ดูอย่างเจอไทยสิเป็นไงล่ะ ฟังแล้วก็ตรงใจแฟนหลายคน เพราะเกมกีฬามันไม่มีสมการตายตัวจริง ๆ ครับ
ข้ามฟากมาที่ฝั่งฟิลิปปินส์กันบ้างครับผู้ชม ก็ยังมีเสียงแฟนวอลเลย์บอลที่พูดตรงๆแบบเจ็บจี๊ดไม่แพ้อินโด ก็บอกว่า วอลเลย์บอลหญิงอินโดนีเซียของเรานี่นะ ทั้งชุดใหญ่ทั้งชุดเล็กก็เหมือนกันหมด ไม่รู้จะต้องรอถึงเมื่อไหร่ ถึงจะเลิกแพ้เวลาชนกับทีมวอลเลย์บอลหญิงจากอาเซียน ถ้าแค่ในอาเซียนยังแพ้อยู่เรื่อยๆแล้ว จะไปแข่งกับทีมระดับโลกได้ยังไง
อีกเสียงบอกว่า ถ้าในอาเซียนยังไม่ผ่าน จะไปลุย World Class ได้ยังไง บางคนชี้ชัด ปัญหาไม่ใช่แค่ฝีมือ แต่คือ mindset เจอเพื่อนบ้านทีไร เล่นไม่ออกทุกที มีคอมเมนต์ที่ตรงสุดๆ ทั้งชุดใหญ่ ทั้ง U ยี่สิบเอ็ด ก็แพ้เหมือนกันหมด ต้องยกเครื่องระบบฝึกซ้อมใหม่ และเสียงที่อยากเห็นการเปลี่ยนแปลง อินโดควรกลับมาเป็นทีมแกร่งของอาเซียน ไม่ใช่กลัวไทย กลัวเวียดนามทุกครั้งที่เจอ
นอกจากแฟนอินโดกับฟิลิปปินส์แล้วคุณผู้ชม ฝั่งเวียดนามก็มีคอมเมนต์ถึงเกมนี้ไม่น้อย เสียงแรกจากนาตาเลียเหงียน พูดตรงๆว่า อินโดนีเซียยังไม่ถึงระดับนี้ แต่ดันได้โควต้าแทนเวียดนามไปเล่นรอบ สิบหก ซึ่งก็เกินกำลังไปหน่อย ต่อด้วยเหงียนวันเหงียนที่บอกชัดๆ ยังไงไทยก็แข็งกว่าอินโดอยู่แล้ว และเรืองดึกกงก็ซัดแรงว่าอินโดแพ้รวด ศูนย์สาม เหมือนเวรกรรมตามทัน แต่ก็มีมินฮิมาแก้ให้ว่าเขาก็พอได้เซตจากอิตาลีนะ เดี๋ยวจะหาว่าพูดผิด ส่วนเงยเปียนอายก็จิกกัดหนัก ใช้คำเปรียบประชดแบบแสบๆ คันๆ และฮาโฮโมเซเปียนก็ขำลั่นว่าอินโดแพ้หมด เหลือชนะทีมเดียวคือแคนาดาใช่ไหม กำฮองงอกก็โยนคำถามชวนคิดว่าถ้าเวียดนามไม่ได้อยู่กลุ่มเดียวกับอินโด เรื่องแบบนี้จะเกิดขึ้นไหม ซึ่งมินฮิก็รีบตอบสั้นๆว่าไม่จ้ะ และ Forever Alone ก็ปิดด้วยมุก อินโดคิดว่าเราเป็นทีมที่กินง่ายที่สุด เลยอยากเจอกับเวียดนามก่อน ท้ายสุด ดึกโฮก็สรุปแบบดุเดือด ขายหน้า เจ้าภาพอินโดกับไทยนี่เล่นสกปรกเกินไป เรียกได้ว่าคอมเมนต์เวียดนามมีทั้งบ่นเสียดสีและแซวแรง ครบรสเลยทีเดียว
รวมทุกเสียงจากแฟนอินโด ฟิลิปปินส์ จนมาถึงเวียดนามที่ดูเดือดสุดๆ ก็เห็นได้ชัดเลยครับคุณผู้ชมว่า เกมนี้ไม่ได้มีแค่การชิงแต้มในสนาม แต่ยังเป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีของชาติในโซเชียลด้วย ทั้งฝั่งที่ผิดหวัง ฝั่งที่สะใจ และฝั่งที่พร้อมเหน็บคู่แข่ง ทุกคอมเมนต์มันสะท้อนให้เห็นว่ากีฬามันไปไกลกว่าตัวเลขบนสกอร์บอร์ด เพราะมันเกี่ยวกับความภูมิใจ การเอาคืน และความรู้สึกอยากเห็นทีมตัวเองยืนอยู่แถวหน้า
สุดท้ายจะเห็นได้เลยว่าความพ่ายแพ้ในสนามอาจแก้ได้ด้วยการฝึกซ้อม แต่ความพ่ายแพ้ในใจแฟนๆที่สิครับ บางทีมันฝังลึกกว่านั้นเยอะ และนี่ก็คือทุกมุมทุกเสียงจากทั้งในสนามและบนโซเชียลที่ผมนำมาฝากกันในวันนี้ครับคุณผู้ชม ถ้าชอบการวิเคราะห์แบบจัดเต็ม ข่าวลึก คอมเมนต์แรงๆ ครบรสแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์และกดกระดิ่งให้ช่องของเราด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกแมตช์เด็ดและดราม่าร้อนๆ
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ